ไม่เอา ไม่ ไม่ได้ เข้าบ้านไม่ได้ ไม่ได้ เข้าใจไหม ฮะ ถ้าเข้าบ้านมันไม่ดี ไม่ใช่บ้านเรา บอกเพื่อนด้วยว่าเข้าไม่ได้ มันเข้าไม่ได้ ไปเลย ลงไปเลย แซ่ได้ล่ะ แซ่นี่ นี่ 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 ลงไปเลย เอา นี่ จะอยู่ตรงนี้เหรอ ห้ามเข้าบ้าน ลงไป ลงไปเล่นข้างล่างเลย